ค่ะวันนี้นะคะเคลียร์จะ ต้มปลาต้มขมิ้น ก็มี ต้มปลานิลต้มขมิ้น ก็มีปลานิล ขมิ้น หอม ตะไคร้ มะเขือเทศใบมะกรูด ปรุงรสด้วยเกลือผงชูรส รสดี นี่ค่ะมาต้มกันเลย ปลาก็ล้างให้สะอาด แล้วก็ใส่น้ำลงไป หอม ขมิ้น ตะไคร้ มะเขือเทศ ใส่ไปเลย ใบมะกรูดหน่อย ดับคาว ปรุงรสด้วยเกลือ ผงชูรส รสดี น้ำแกงเดือดแล้วน้ำเปลี่ยนสีแล้วนี่ เป็นสีขมิ้นแล้ว ปลาลงได้เลย ปลานิล ล้างสะอาด ลงแล้วก็ไม่ต้องคนปล่อยไว้อย่างนั้นแหละ ให้เดือดจนปลาสุก รสชาติชิมดูถ้าไม่เค็มก็เติมเกลือไปได้นะ สุกแล้วค่ะเพื่อนๆชิมแล้วรสชาติพอดีเลย อร่อยมาก ใส่ใบมะกรูดแล้วก็ตักเสิร์ฟเลย เสร็จแล้วค่ะปลานิลต้มขมิ้น น่ากินมากเลยกินกับข้าวสวยร้อนๆนะ